มนุษย์เรา มีสัญชาตญาณของการออกเดินทางสำรวจติดตัวมาอยู่แล้ว ตั้งแต่บรรพบุรุษของมนุษย์ได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกเมื่อราวๆ 1.5 ล้านปีก่อน เพื่อสำรวจหาทรัพยากร หาที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหาร นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมนุษย์เราส่วนใหญ่มักชอบออกเดินทางออกสำรวจสถานที่ที่ตนไม่เคยค้นพบมาก่อน และนี่ก็เป็นเรื่องน่าแปลก ที่ผมและเพื่อนก็เหมือนจะมีสัญชาตญาณที่อยู่ใน DNA อย่างหนาแน่นกันทั้งคู่ เราจึงออกเดินทางจากกรุงเทพไปยังหุบป่าตาด จังหวัดอุทัยธานี เพื่อสำรวจสถานที่ที่เขาว่ากันว่าเป็นป่าดึกดำบรรพ์ที่ซ่อนอยู่ในประเทศไทย ที่ระบบนิเวศของหุบป่าตาดนั้น แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากสมัยเมื่อ 200 ล้านปีก่อนเลย
ไปไหนมา
ลงมาตรงเนี้ย ได้สามรอบ
กูว่ามันมาไม่ถึงที่ดีวะ
เออ
ไกล อ๋อ
เราเดินทางออกจากกรุงเทพเวลา 7:30 น.เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุทัยธานี สภาพอากาศของวันนี้ที่เดินทางค่อนข้างที่จะเย็นสบายและไม่มีแดดมากนัก จนอดคิดไม่ได้ว่าวันนี้เราอาจจะต้องเจอกับฝนหลงฤดูเป็นแน่ เดินทางกันประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงได้ สัญชาตญาณแรกในการเอาตัวรอดก็เริ่มเตือนให้เราหาร้านข้าวที่ใกล้ที่สุด แต่ร้านแถวนี้ก็เหมือนว่าจะยังไม่เปิด หรือไม่ก็เปิดสายกว่าตอนนี้ เราจึงจอดพักที่ร้านนมร้านหนึ่งระหว่างทาง เพื่อหาอะไรรองท้องก่อนที่จะเดินทางกันต่ออีกครั้ง ผมและเพื่อนเลยเลือกที่จะพักที่นี่กันประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะสภาพอากาศที่เย็นสบายและแดดอ่อนๆทำให้เราอยากใช้ช่วงเวลาตรงนี้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แตกต่างจากสถานที่ที่เราเดินทางจากมา
เนี่ยหุบป่าตาดกับถ้ำใต้ดินอ่ะห่างกันชั่วโมงหนึ่ง
มันเป็นแลนด์มาร์กนี่ของประเทศใช่ไหม
ใช่ไปหุบป่าตาดก่อนแล้วกัน
เป็นเขาเรียกว่าจุดแรกเลยจุดดังสุดแล้ว
อืม48 นาที ลุยเลย
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ไปตามถนนหมายเลข 3211 เข้าสู่ทางหลวงชนบท ชัยนาท 4049
จนใกล้ถึงหุบป่าตาด เราก็ได้จอดกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะได้สะดุดกับซากผีเสื้อบนถนนและภูเขาบริเวณนั้นที่เรียงราย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่เราจะไม่เผลอขี่รถชนกับผีเสื้อในธรรมชาติ เพราะความต้องการที่ออกเดินทางและเรียนรู้ธรรมชาติของมนุษย์ ก็ย่อมมาพร้อมกับความตายของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ที่ไม่ว่าเมื่อใดมนุษย์จะทำอะไรก็ตามแต่ จะต้องมีส่วนที่ทำให้ธรรมชาติต้องได้รับบาดเจ็บเสมอ จนสุดท้าย เราก็ได้มาถึงหุบป่าตาด จุดหมายที่ตั้งใจกันไว้ตั้งแต่แรก แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปยังหุบป่าตาดนั้น เราได้แวะกินข้าวกันที่ร้านฝั่งตรงข้ามทางเข้า หลังจากที่ได้ลองท้องมาจากร้านนมก่อนหน้านี้
คือ
ส่วนราคาประมาณนี้นะ
ก็ราคาก็ไม่ได้ถือว่าแรงไม่ได้ห่างจาก จุดท่องเที่ยวในกรุงเทพสักเท่าไหร่
นะ
ไอ้นี่น่ากิน
กาดเลยเพื่อน
จริง สัมผัสไปเยอะเลย เฮ้ยแต่ผีเสื้อที่ตัวใหญ่นะ
เสื้อป่าไง
นี่ เออโคตรใหญ่เลย แต่น่าเสียดายคือแบบรถมันมาเร็วแล้วเข้าใจอยู่
แต่บ้านกูผีเสื้อนี่ถือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษนะเว้ย
เฮ้ย
แปลกว่ะ
มันเคยเหมือนเคยได้ยินอยู่นะไอ้เรื่องว่าเออถ้าเกิดว่าผีเสื้อมาเนี่ยก็เหมือนว่าแบบเป็นบรรพบุรุษที่แบบ
มาเที่ยวหาอะไร
เออ โหมันโคตรน่ากินเลยอ่ะ ข้าวผัด ต้มยำทะเลโอ้โห โอ้โหอันนี้คือมะนาวออกจากป่าปะเนี่ยลูกใหญ่ยังวะ <laughs>
เป็นส้มโอปะเนี่ย
และก่อนที่เราจะเข้าไปยังหุบป่าตาด ก็มีน้องร้านข้าวได้มาให้คำแนะนำแก่นักท่องเที่ยวแปลกหน้าที่โหยหาธรรมชาติอย่างเราได้เตรียมตัวก่อนที่จะเข้าไปยังป่าดึกดำบรรพ์แห่งนี้
ป่าเนี่ยมันจะเป็นของพวกยุคไดโนเสาร์ ที่ยังเหลืออยู่ครับ
อืม
อ๋อเป็น
อืม
มันจะเป็น
ไดโนเสาร์ด้วย
ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีสัตว์คือว่ากิ้งกือมังกรสีชมพู
อ
ครับ
ื
ตัวมันจะเล็กเหมือนกิ้งกือแต่ว่าจะเล็กกว่า
ม
นิดนึงจะเข้าไปแล้วกลัวมืดไฟฉายลอง มันจะมีไอของอุทยานอ่ะมันจะมีอยู่ตรงเคาน์เตอร์
ครับ
ครับผม
อ๋อเขาไม่ให้ยืมยืมเขาไม่มีให้ยืมใช่ไหม
เป็นชาร์จ เขาให้ยืมครับแล้วก็ต้องมาคืน
อ๋อ
อ๋อแต่ไม่ได้
ถ้าไม่คืน
ถ้าไม่คืนก็ไม่ได้
อืม
อ๋อไม่ได้
เขาก็จะเขาคือไฟฉายของเขาอะก็ต่างจากพวกทั่วไป
อ๋อ
อ่า ตั๋วจุดจำหน่ายบัตรได้ไง ใช่ไหม
เขียนชื่อลงทะเบียนได้ค่ะ
ครับ
มากันกี่คนคะ
สองคนครับ
คนละ30 บาท60 บาทค่ะ
นะครับอย่างจ้างมัคคุเทศก์นี่
อยู่ที่เราจะให้น้องใช่
อยู่ที่เราอ๋อแล้วแต่เหรอ
แล้วแต่เราจะให้น้อง
10 บาทนะ
5 บาท ให้น้อง5 บาท
พี่เขาให้ประจำผม
อ๋อประจำ
จริงๆ
ครับ
ก็เพิ่งรู้ว่าเราสามารถที่จะขอให้น้องๆที่มาเป็นมัคคุเทศก์พาเราทัวร์ป่าดึกดำบรรพ์นี้ได้
สวัสดีค่ะ
ก็คงถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีที่เราจะได้มีเพื่อนคุยระหว่างทางเพื่อไม่ให้การเที่ยวครั้งนี้เงียบเหงามากจนเกินไป
ค่ะโอ้เก่งนะเนี่ย
เข้ามาสองคน
ไม่ก็คนหนึงคุยกับมึงคนหนึงคุยกับกู อ๋อ มาลองดูไปเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ทางเข้าไปยังหุบป่าตาดจะเป็นบันไดที่ขึ้นไปเราจะเห็นรูปปั้นของหลวงพ่อทองหยดเจ้าอาวาสวัดถ้ำทองผู้ที่ค้นพบป่าแห่งนี้ ท่านได้ค้นพบป่าแห่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2522 ป่าที่เต็มไปด้วยต้นตาดขนาดใหญ่มากมาย ซึ่งต้นตาดนั้นจัดว่าเป็นไม้โบราณตระกูลเดียวกับต้นปาล์มจึงได้ชื่อว่าหุบป่าตาด และท่านได้เจาะถ้ำเพื่อเป็นทางเข้าไปยังหุบป่าตาดในปีพ.ศ. 2527 และต่อมากรมป่าไม้ก็ได้ประกาศให้ที่นี่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่มีค่ายิ่งต่อจังหวัดอุทัยธานีและประเทศไทย ภายในถ้ำทางเข้าจะมืดสนิทและเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยและเศษหินมากมายที่อยู่ตามพื้น พอผ่านถ้ำออกมาเราจะพบว่าลักษณะป่าที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับภายนอกให้ความรู้สึกเหมือนเราหลุดมาอีกมิติเสมือนว่าเราได้ย้อนกลับมาในอดีตเมื่อ200ล้านปีที่แล้วเลย ต้นไม้และหินที่นี่ดูแปลกตากว่าทุกที่ที่เคยไปมา ผมเองก็ต้องยอมรับว่าไม่เคยรู้จักต้นตาดมาก่อน และไม่คิดว่ามันจะมีขนาดใหญ่แบบนี้ ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าถ้าต้นไม้โบราณจะใหญ่ขนาดนี้ สิ่งมีชีวิตสมัยนั้นรวมไปถึงแมลง คงจะต้องมีขนาดตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน ผมและเพื่อนเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกดของธรรมชาติ จนไม่สนใจเวลาเลยว่าเข้ามานานแค่ไหน สนใจแค่ว่าเราจะอยู่ตรงนี้ให้นานที่สุดเท่าที่เวลาของสถานที่นี้จะยอมให้นักเดินทางอย่างเราอยู่ได้ และสถานที่นี้ผมก็ได้มีเป้าหมายติดตัวมาก่อนที่จะเริ่มเดินทางมายังหุบป่าตาด นั่นก็คือการตามหากิ้งกือมังกรสีชมพู เขาว่ากันว่ามันถูกค้นพบในประเทศไทยจังหวัดอุทัยธานี หรือหุบป่าตาดนั่นเอง ผมเองตั้งใจไว้ว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องหาให้เจอ แต่เขาได้จริงเหรอ ไอ้หนังผีอะเรื่องลองของอะไรอย่างอะจับมั่วซั่วไอ้เหี้ย เชี่ย
เล่นกับลูกตา ตามผีไม่เกี่ยวไม่ต้องเดินเลยสัตว์ เฮ้ย นี่ไง
อันนี้ตรงหัวเขามันจะมีเขาเหมือนมังกรค่ะ คนที่เจอก็เลยตั้งชื่อว่ากิ้งกือมังกรสีชมพู
จริงไหมเนี่ย ไหนวะ
มึงลองจับสิ
กากหมากฤาษี
อ๋อนี่มันอยู่คู่กันเลยนี่นะ
สีเหลืองเหมือนจะอยู่ฝั่งนู้น ขึ้นช่วงหน้าหนาว
ขนุนดินทำไมต้องขนุนดินอ่ะ
ระหว่างทางกลับออกจากหุบป่าตาดเราก็ต้องผ่านถ้ำซึ่งเป็นถ้ำเดียวกับที่เราเข้ามา น้องมัคคุเทศก์ได้สะกิดบอกว่าตรงนี้จะมีแร่ซิลิก้าเป็นแร่ธรรมชาติที่ถ้าเมื่อใดที่เราเอามือไปจับหรือสัมผัสมัน มันจะไม่เกิดขึ้นอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้มนุษย์อย่างเราได้แปลกใจและตั้งคำถามถึงความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาว่าถ้าไม่มีมนุษย์โลกใบนี้จะสวยงามกว่าที่เป็นอยู่หรือไม่ และก่อนที่จะลงบันไดน้องบักกุเทศก็ได้บอกอีกว่าที่นี่มีการค้นพบร่องรอยของหอยโบราณที่ฝังอยู่ในหิน พอพูดขึ้นมาแบบนี้ผมเองคนที่รักและชอบสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็อดใจไม่ได้ที่จะต้องหามันให้เจอ แต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นคือความโชคดีที่ขากลับลงมาได้มีโอกาสเจอกับอดีตกำนันผู้ที่มีส่วนช่วยเปิดปากถ้ำเพื่อเข้าสู่หุบป่าตาดแห่งนี้
ระเบิดถ้ำให้หลวงพ่อเนี่ย
อ๋อ
พ่อคนนั้นเป็นคน เดือดร้อนหลวงพ่อ
อืม โอ้ โอ้โห สุดยอด
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงอ่ะเขา
เจ้าของ
อ่าโอ้โหสุดจริงตำแหน่งกำนันตำบลทุ่งนางามโอ้โห
พื้นที่ ตู้นางงามเนี่ย
แต่ก็ไม่สามารถคุยได้นาน เพราะเราต้องตามหาที่พักก่อนที่แสงของวันนี้จะหมดลง การเดินทางครั้งนี้ของพวกเราไม่ได้มีแพลนอะไรมากมาย แค่อยากจะมาที่นี่ก็เท่านั้น โดยไม่สนใจว่าจะมีที่พัก มีอาหาร หรือมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องการหรือไม่ เราออกเดินทางจากหุบป่าตาดไม่เกิน 1 กิโล ก็ได้เจอกับร้านคาเฟ่ที่มีห้องพักในตัว สถานที่ที่ตั้งคาเฟ่นี้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆ เพราะตั้งอยู่แทบจะท่ามกลางภูเขา วิวที่เห็นจะเป็นภูเขาธรรมชาติรายล้อม ผมและเพื่อนเลยไม่ลังเลที่จะเลือกคาเฟ่แห่งนี้เป็นที่พักของเราในค่ำคืนนี้
คือหน้าตาแบบนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเบลเน่หน้าตาแบบนี้อร่อย อืม อืม
หลังจากเก็บของเข้าที่พักกันเรียบร้อย ก็ได้ออกมาเชยชมทัศนียภาพของธรรมชาติที่นี่ และได้มีโอกาสนั่งคุยกับเจ้าของคาเฟ่ เจ้าของคาเฟ่ก็ได้แนะนำสถานที่อีกที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ให้เราได้ลองขี่รถไปดู เขาเรียกกันว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ผมและเพื่อนจึงไม่รอช้าก่อนที่แสงของวันนี้จะหมดลง ระหว่างขี่กลับก็ได้เจอกับชาวสองล้อด้วยกัน เลยเข้าไปจอดทักทายอย่างเป็นมิตร อย่างที่เขาว่ากันว่า คนไม่รู้จักกันแต่ขี่สองล้อเหมือนกันก็เป็นเพื่อนกันได้โดยไม่ต้องแนะนำตัวใดๆ เป็นอีกมิตรภาพดีๆที่ได้จากอุทัยธานี
แล้วพักที่ไหนครับ
ผมพักอะไรนะ At the Mountain
อ๋อมาเที่ยวกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
มาสองคัน
มาสองคันเลย
มาบ่อยไหมพี่ภูไทย
อุทัยเหรอครั้งนี้ครั้งที่สองครับครั้งแรกผมเอา Rebel มา custom ที่น้อย custom ตรงก่อนที่จะหลุดไปนครสวรรค์นะฮะ อยู่ตรงขอบผมก็จำไม่ได้
ทำดีไหมพี่ทำดีไหม
ทำดีครับน้อย custom ใช้ได้เลยฮะเพราะว่า Rebel ถ้า Rebel ของผมนะแทบทั้งคันเลยมาจากสำนักน้อย custom เลยแกทำดี
หมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง คำพูดติดปากของเพื่อนที่เป็นสายหมูกระทะ และคาเฟ่นี้ก็มีให้บริการอีกด้วย สำหรับผมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวัน ที่เราได้เจอผู้คนใหม่ๆ กับสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย และเรื่องราวที่อาจจะหาไม่ได้ถ้าเรายังอยู่ที่เดิมและไม่เชื่อในสัญชาตญาณการออกเดินทางสำรวจของเรา
แต่ถ้าเธอจะฟังก็ได้โปรดนั่งข้างๆฉัน ฉันมีเรื่องมาเล่ามันเป็นน้ำชวนฝันเพ้อรันจวน
เลยที่ไปนครสวรรค์อะ ยังใช่ไหม
ตอนที่ฉันยังเยาว์พ่อแม่เอาดอกไม้มอบให้
ยังใช่ไหม กูก็น่าจะคุยเหรอ
สีสันสดงามจับใจเหมือน
เช้าวันใหม่กับจุดหมายใหม่ก่อนกลับ ผมและเพื่อนตั้งใจกันว่าจะไปดูต้นไม้ยักษ์ เราออกจากห้องเพื่อเตรียมตัวออกเดินทาง แต่ก็ต้องสะดุดกับอาหารเช้าที่วางเตรียมไว้หน้าห้องให้เราอย่างเสร็จสรรพ ก็ไม่คิดว่าที่นี่จะทำให้เรารู้สึกสบายได้ขนาดนี้ และเมนูของวันนี้ก็เป็นไข่ดาวทรงเครื่องกับข้าวต้มร้อนๆและน้ำส้ม
ไปถึงหอมข้าว เนี่ยแล้วเป็นได้อย่างเงี้ย แต่ก็ถ้าอย่างที่บอกแหละถ้าที่ทางไม่ดี
มึงตั้งใจเลยเพื่อน
หลังจากที่กินอาหารเช้าเสร็จเราก็เตรียมออกเดินทางไปดูต้นไม้ยักษ์อย่างที่ตั้งใจกันไว้ แต่เมื่อคืนฝนตกหนักและก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้เลยจริงๆ แต่ก็โชคดีที่เราไหวตัวทัน และก่อนนอนได้ขอถุงมาคลุมกรองอากาศฮาร์รี่ไปแล้ว เราเดินทางกันต่อ แต่ก็อดที่จะมาพักหน้าทางเข้าหุบป่าตาดอีกครั้งไม่ได้จริงๆ เพราะด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่น ลมเย็นๆ มันชวนให้เสพบรรยากาศช่วงเวลาตรงนี้ก่อน
มันมีเลียงผาปะวะ
เราเดินทางกันต่อในช่วงเวลาที่แสงแดดทำหน้าที่อย่างเต็มที่ และสภาพพื้นถนนก็เหมือนว่าเรากำลังเล่นเกมอยู่ที่ห้ามตกหลุม แต่แตกต่างกันแค่ว่าชีวิตจริงอาจจะกดเริ่มเกมใหม่ไม่ได้ เราต้องขี่ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะเป็นทางที่ไม่คุ้นเคย จนสุดท้ายพวกเราก็มาถึงต้นไม้ยักษ์
รู้ป่ะตอนขี่มาเว้ยคือแมปอะมันให้มาทางที่มันเร็วกว่าเว้ย และไม่ให้ทางไหนรู้ป่ะทางลัดสวน
สรุป
แล้วสวนชาวบ้านเขาแบบพื้นอย่างหืม
อ๋อคือดินแดงวะ
ไอ้ที่เราผ่านมาน่ะโหพื้นอย่างแย่อะจริงพูดเลย
แล้วมึงไปทางลัดทำไมอ่ะไม่ไปเส้นหลักอ่ะ
มันประหยัดได้7 นาที
อ๋อ
แต่กูรู้สึกว่ามันไม่เราช้า7
สรุป
นาทีอะ กูต้องขับช้าๆ
คือเหมือนเดิม
เออ
ทางแม่งหลุมบ่อเยอะ
จริง ตรง
200 เมตรต้นไม้ยักษ์เอา150 เมตรแคมปิ้ง
มันเป็นต้นไม้แคมปิ้งมันไม่เกี่ยว
แต่มันสีชมพูเหมือนกันไง
เฮีย กูไปปรับไป 8K แต่เมื่อไหร่เนี่ย เป็นพวกแบบถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะมีคน แต่ถ้าเป็นวันจันทร์อย่างนี้ที่เรามาก็ น่าจะประมาณนี้นะ
ต้นไม้ยักษ์หรือต้นเสียง เป็นต้นไม้ที่มีอายุหลายร้อยปี ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าหมากกว่า100ต้น อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ มีที่มาแรกมาจากเป็นต้นไม้ของพ่อตาของนายเฮียงชาวป่า ที่ตั้งใจจะขายให้กับพ่อค้าในราคา 9,000 บาท เพื่อนำไปทำผลิตภัณฑ์ไม้ต่างๆ แต่นายเฮียงได้ขอต้นไม้ต้นนี้ไว้กับพ่อตา เพราะเห็นว่ามันมีคุณค่าและมีความสำคัญ จะหาต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ในชุมชนนี้ไม่ได้อีกแล้ว และเหลือเพียงแค่ต้นเดียวในชุมชนนี้ จึงขอไว้ดูแลและรักษาจนมาถึงปัจจุบัน อุทัยธานี จังหวัดที่ใครๆก็บอกว่าเป็นเมืองพาล แต่สำหรับผมนี่คือจังหวัดอันซีนของประเทศไทยที่แท้จริง ที่มีความลับของธรรมชาติซ่อนอยู่ในหุบเขามากมาย พันธุ์พืชและสัตว์ที่หาดูที่ไหนไม่ได้ ก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดให้นักเดินทางสำรวจอย่างพวกเราต้องออกมาค้นหามัน แต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อมนุษย์ค้นพบสิ่งใด สิ่งนั้นมักจะมีความเสี่ยงที่จะสูญหายไปจากโลกเร็วขึ้นด้วย